อัน
อิหยังอย่าบอก
ข่อยขอเบิ่งของเจ้าเดี๋ยวบ่ขอผู้ใหญ่
เบิ่งโรงพยาบาล
เออเบิ่งของเจ้านั่นล่ะพ่อผู้ใหญ่จะข่อยไม่ไปขอเบิ่งของผู้ใดโอ้ยข่อยว่าของผัวข่อยน้อยเจ้าให้แต่น้อยก็ผัวข่อยอีก
อุ้ย ว้าย เฮ้ยเช้าเช้า โอ้ยโดนๆจังเงินพยาบาลจังได๋เช้ามีแห้ง มื้อนี้คือสิบ่มีเรื่องมีเล่าหยังดอกคือ โอ้ย แต่ละมื้อมีแต่เรื่องแต่เล่ามื้อนี้ได้พักผ่อนเต็มที่เลยล่ะ
แต่ละพ่อผู้ใหญ่
โอ้ย
พ่อผู้ใหญ่อยู่เฮือนบ่
ยังอีก โอ้ยยังเนาะครับเป็นหยังเนาะ
อันข่อยว่าสิมาบอกเจ้าไว้
มาบอกหยังอีกแล้วครับ
อันข่อยว่าข่อยสิเอาอันผู้เฒ่าผู้โอมาเว้ากันก็สิปากับผัวข่อย
เอาเป็นหยังคือสิปากันกับเล่าละบาดนี้
ก็สิปานั่นล่ะมันมีแนวบ่เข้ากันบ่ได้นะพ่อผู้ใหญ่
โอ้ยมีมีหยังมาเข้ากันก็ค่อยเว้าค่อยปรับใส่กันตัวผัวเมียกัน
มันก็ปรับแล้วล่ะพ่อผู้ใหญ่ปรับจังไดมันก็เข้ากันบ่ได้พ่อผู้ใหญ่เอ้ย
โอ้ยเป็นจังไหนโพดแห้งบ่นั่นบ่เดี๋ยวนี้เป็นหยังเอาเป็นหยัง
ก็บ่ได้อันนั้นเป็นนั่นดอกเรื่อง เวียกเรื่องงานหยังแล้วก็ แล้วแล้วก็เฮ็ดดีแล้วก็ดีบ่ทุกอย่างล่ะพ่อผู้ใหญ่
เออก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังดีเบิดอยู่
แต่ว่าอันเสียหมองเดียวนี่ล่ะ
เฮ็ดงานกัน
อัน
อันไหนอะสาว
เราค่อยน้อย
เราค่อยน้อย
เออ
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปเนาะ
ข่อยก็เลยสิปากับลาว
มันแม่นบ่ล่ะ
ก็แม่นล่ะเนาะเป็นหยังสิบ่แม่น
เจ้า เจ้าคือหูว่าของเราน้อยของผู้อื่นไงเจ้าเคยเห็นของผู้อื่นละบ่
กะบ่ล่ะเจ้าข่อยหัวมันน้อยอันความความมีแห้งน่ะมันบ่เข้าไผหอกไผได้พอผู้ใหญ่
ว้าย มันบ่มีหลักฐานเลยมันบ่มีหลักฐานเพราะว่าเจ้านั้นบ่ทันเห็นของผู้อื่นอยู่
อุ้ยคันบ่เห็นกะสร้างพอผู้ใหญ่ข่อยฮู้แล้วว่าของผัวข่อยน้อยแหม
มันเปรียบเทียบกันบ่ได้ดอกเจ้าบ่ทันเคยเห็นของผู้อื่นอยู่อย่าหาเว้าหลายมัน มันเรื่องเล็กน้อยดอกซ้ำนี่บ่มีปัญหาหยัง
โอ้ยมันเรื่องเล็กน้อยบ่ได้ดอกพ่อผู้ใหญ่มันมันเข้ากันบ่ได้มันบ่ เฮ้ยมันบ่อันนี้กันพ่อผู้ใหญ่จังได๋ข่อยก็สิปากันกับลาวล่ะพ่อผู้ใหญ่
ปาบ่ได้ดอกฟังบ่ขึ้นเหตุผลฟังบ่ขึ้นเจ้าต้องเห็นของผู้อื่นก่อนได้เปรียบเทียบก่อน ต้องได้เปรียบเทียบกันว่า
โอ้ยเนาะ
ของเงินเออแต่ของผู้อื่นนั่นใหญ่กว่านั่นจังปาเลยเอา
มัน จักสั่นบ่พ่อผู้ใหญ่
แม่นมันเหตุผลมันบ่บ่ชัดเจน
โอ้ยข่อยสิไปเบิ่งของไผล่ะบาดนี้เอา
ห้วย จักมาดิแล้ว
พ่อผู้ใหญ่
นะ
อันคันว่าจังสั่นก็สิให้เปรียบเทียบกับของผู้อื่น
ก็เปรียบเทียบของผู้อื่นตัวเนาะมันจังสิได้มีชัดเจนเว้ากับผัวเจ้าว่ามันใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อัน
อิหยังอย่าบอก
ข่อยขอเบิ่งของเจ้าเดี๋ยวบ่ขอผู้ใหญ่
เบิ่งโรงพยาบาล
เออเบิ่งของเจ้านั่นล่ะพ่อผู้ใหญ่จะข่อยไม่ไปขอเบิ่งของผู้ใด
อุ้ย พยาบาลแล้วให้เมียเบิ่งพูดยาว
เออจับมันบ่ผู้ใหญ่บ้านจะต้องรับ รองทุกเรื่องของไทบ้านเดี๋ยวบ่ชูเรื่องไหนพ่อผู้ใหญ่
โอ้ โอ้โอ้แม่นอยู่ข่อยไปหาเสียงไว้ข่อยก็รับปากไว้อยู่อ๋อ
เอ อกะเจ้านี่แหละสิเป็นข้อเปรียบเทียบให้ข่อยเจ้ากันสิได้ตัดสินให้ข่อยเลยว่าข่อยสิได้ปาหรือบ่ได้ปา
ได้ ได้ได้แต่ว่าอย่าบอกเมียข่อยได้
เออข่อยบ่บอกไผดอกพ่อผู้ใหญ่
โอ้ยไปเบิ่งใส่ล่ะ
นี่แหละเบิ่งแถวนี้ก็ได้ดอกบ่มีไผมาดอกพ่อผู้ใหญ่มามามา
มามามา มา
เอาเปิดเลยเปิดเปิด
เบิ่งได้เบิ่งได้เบิ่งได้ โอ้ยไหน ฮะเป็นยังไง
ช้ำนี่
ว้าย
เจ้าขึ้นหน่อยเองแต่พ่อผู้ใหญ่มันก็เข่าเบาคักแท้
โอ้ย อย่าปากอย่าปากมันหนาวมันก็ยังสิละ
โอ้ยข่อยว่าของผัวข่อยน้อยเจ้าให้แต่น้อยก็ผัวข่อยอีก
ว้าย เฮ้ยเช้าเช้าเฮ้ย
อันมันมันแมนอยู่บ่มันมันมันแมนอันนั้นอยู่บ่พ่อผู้ใหญ่มันก็น้อยแห้งแถมก็เข่าเบาแห้งแท้
แมนแมนแมน มันหนาวมันหนาวย่ำหนาวก็ยังสิละ
เอามันเนี่ยจะน้อยกับเมียเจ้าเฮ็ดจังไดพ่อผู้ใหญ่
ฮะ
มันเนี่ยจะน้อยกับเมียเจ้าเฮ็ดจังได
ว้ายเนียงเอาแล้วเนาะว้ายอย่าสอไหน
มันมีแห้งย้อนอยู่บ่ซ้ำนั่นแหม
ว้าย ฮะ
มันมีแห้งย้อนอยู่บ่ซ้ำนั่น
ว้ายบ่ฮู้แล้ว
อันอันอันเสียสะพอผู้ใหญ่
ฮะ
เรื่องจะคอยมาแจ้งความไว้โมฆะเด้อ
โอ้เจ้าแจ้งล่ะ
เออบ่บ่บ่แล้วบ่ป๋าแล้ว
โอ้ยได้แต่ว่าห้ามห้ามเด็ดขาด
เออ
ห้ามเอาคนฟังได้ว่าห้ามคอยน้อยนะ
เออข่อยบ่เว้าข่อยบ่เว้า
เมียคอยนั่นแม่แต่เมียคอยนั่นห้ามห้ามเอาเด็ดขาดเจมได้ยินไหม
เออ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 ข่อยบ่ป๋าแล้วพ่อผู้ใหญ่ เฮ้ยกลัวของผัวกูหน่อยของพ่อผู้ใหญ่ตาหน่อยค่ะฉันนี่บ่พอจะมีแฮงย้อนโอ้ย